ดีครับโอ้ยลืมสวัสดี FC เว้าจุลา
ค่ะ
สวัสดีครับ FC ชบาพารวย วิไลให้โชคครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ค่ะผู้พาชาแนล
แล้วก็ผู้พา Channel นำเอาอันนึงเมื่อนี้ เขาเสียมาเอาคลิปของไอ้
เซียนพรม
ของเซียนพรมของปอเซียนพรมแม่นบอก
แมน
เอ้า
เพิ่นโทรมาหาฉบาเมื่อกี้เพิ่นส่ง
หลักฐานเก่าอยู่ไสล่ะท่าบ่างวดที่ผ่านมา
อยู่ใน หันแหละเห็นบ่
พ่อหาเบิ่งแล้วมันบ่มีเด้
บ่เห็นบ่ หัว
เอาเพิ่นที่เพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่บ่
แมนเซียนพรมโทรมา
ก็คือว่าเพิ่นเป็นหยังอัน
เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ FC เพิ่นก็ว่ารอเบิ่งคลิปอยู่
เพิ่นเป็นหยังก็ได้ขึ้นได้ยินว่าหัวแตกหัวแตก
เกิดอุบัติเหตุนะคะเกิดอุบัติเหตุนอนโรงพยาบาลสองคือเพิ่นว่า
เป็นหยังล่ะ
ไม่รุ่นมาสั่นขับรถมาชนเพิ่นเนาะค่ะ จะไดก็ให้คุณพ่อเซียนพรมเพิ่น หายไวๆเด้อค่ะเด้อนะคะ ระมัดระวังนำนะคะ
ที่เห็นเอานี่ดิ
เอามามันเข่าอยู่มันเข่าเป็น
นี่ดินี่ดิ นี่ดิ
นะคะ
เห็นแล้วหลักฐานเก่า
หมูอ้วนเขามานะคะเลขวิ่งบนเนาะเพิ่นให้3กับ5เนาะคุณพ่อโชว์พ่อเอาเน็ตไปใบเก้านั่นล่ะโชว์ว่า มันมาเป็นเลขตัวใดแน่ FC สิได้ฮู้ อย่าพึ่งว่าฉบากับคุณพ่อพากันเว้าหลายนะคะ FC
อ้าว
อย่างหน่อยก็ให้มันฮอดเวลา
มันก็มาอยู่ตัวหนึ่งเลขวิ่งคุณพ่อ
นะคะ ไปเลยไปเลยลูกไปเลย
น้องผู้ผาอุ่นบัวครับ
หมูอ้วนนะคะอาบน้ำมาใหม่เพิ่นเล่นน้ำอ่ะนะคะอธิบายกันก่อนเนาะ
ชัดเจนว่านี่ให้พี่เบิ่งนำ
ชัดเจนนะคะเซียนพรมนะคะวิ่งบนคือ3กับ
ครับ
5นะคะเข่าหานะคะเนาะ <coughs> หลัก10คือ3 4 5หลัก10พลาด หลักหน่วยคือ2 3 5หลักหน่วยมาคือ5นะคะหลักหน่วยเพิ่นก็ยังมาคือเก่าค่ะนะคะ
แม่น
แต่ว่าหลัก10บ่มาเลขวิ่งเพิ่นก็มานะคะเลขดับ10หน่วยบนคือ0
โอ้
1 6ก็มาค่ะนะคะ
มันลงล่างนี่ใช่ป่ะ
แมนก็สร้างลงล่างก็สร้างมันก็
แล้วจังว่าพูดถึงว่าแหม่
บ่เกี่ยวกันเนาะเพราะว่ามันเป็นสูตรบน
บ่สู่ฟัง
ค่ะ
โอ้ แนวทางรัฐบาลไทยก็มีบนล่างบ่แม่นบ่
ก็แม่น
<laughs>
ก็แม่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรบนไงเฮาก็ต้อง
เออครับ เออก็จังว่าเว้าสู่ฟังโอ้
ถ้าเพิ่นว่าบนล่างนะคะ FC มันก็สิถูกอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่นว่า
ครับ
บนนะคะมันก็เป็นธรรมดา
โอ้ตรงๆเลยเนาะอ่ะ
นะคะเนาะบ่เป็นหยังดอก
เว้าสู่กันฟัง
ค่ะมีผิดมีถูกหั่นล่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าเข้าได้สบายเลขวิ่งมาเต็มๆเลยตัวนี้
ค่ะ
5มาเต็มๆ395โอ
ค่ะ
้ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ
เอ้า
FC
ใส่ละบัดนี้
ไอ้ยังละบาด <laughs> มายังอีกบาด
ถามหาอันตัวเลขเพิ่นนี่แหล้ว
สบาไว้ใส่เลย
อยู่ในโทรศัพท์ ฉบาพันเรื่องบานตัดต่อคลิปอีกอยู่บานเครื่องนึง
นั่น
อ้าวบ่เป็นหยังนะคะเดี๋ยวฉบาจังตัดต่อใหม่ก็ได้ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่สีรอโดนอ่ะนะคะฉบาเขียนเลยเด้อ นะคะจวดเอาเดี๋ยวฉบาให้เบิ่งนำบ่
เอามานี่มานี่พ่อสิบอกบ่เบิ่งก็ได้ดอกมานี่
มอหนูสิเบิ่งเอามันสิงง
อ๋อ อ่ะ
อ่ะ
อาจจะได้กะ
ฟังฉบาเว้านำนะคะเดี๋ยวจังแคปหน้าจอเพราะว่าที่จริงว่าสิมื้อนี้ให้คุณพ่อวิไลมาออก
ครับ เอาเขียนให้สบายเขียนเดี๋ยวพ่อสิคุยกับ FC ไปก็ได้
ช่องนำนี่ย้อนว่าเจ็บคอเด้
อาจารย์ได้กะสมมุติว่าFC คุณพ่อเซียนพรหมเบิ่งอยู่นะครับเฮาก็ ส่งกำลังใจให้คุณพ่อเซียนพรหมหายไวๆจากอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะก็สิพอดีล่ะกับ
โทรมาเมื่อกี้นี่อันผมก็ได้ยินอยู่ครับนะครับเพราะว่าพ่อเซียนพรหมคุยกับสบายอยู่ผมก็นึกว่ามันคุยไป
ค่ะคุณพ่อโทรมาว่ารอเบิ่งแนวทางอยู่
แต่ว่าเป็นหยังหลายบ่เป็นหัวแตกว่าซั่น
ค่ะได้เย็บอยู่นะคะได้เย็บอยู่นะคะ
ธรรมดานะครับ FC
ได้เย็บอยู่2 เข็มพุ่นเด้อ
อุบัติเหตุคนเฮาก็บ่แน่นอนเดินทางไปไสมาไสก็ให้ ระมัดระวังครับให้เดินทางตลอดปลอดภัย
ค่ะทุกๆท่านนั่นล่ะที่เขามาเบิ่งกัน
FC ก็ได้นะครับ คุณพ่อเซียนพรหม บนคือเก่าบ่ซะบ่า
บนอย่างเดียวเหมือนเดิมค่ะ
โอ้คุณพ่อเซียนพรหมสิเป็นบนอย่างเดียว
จ้ะแต่ว่าบอกง่ายๆเนาะผู้ที่ว่าติดตามคุณพ่อ ติดตามเซียนพรหมนี่เพิ่นสิติดตามเป็นเลขวิ่งกับเลขหลักหน่วยซึ่งเพิ่นแม่นอยู่แล้ว หลักสิบนี่ของเพิ่นนะคะที่ว่าฉบาได้มานี่มันก็ มีเขามีหลุดแต่ว่าที่ว่าแม่นๆนี่จะเป็นเลขวิ่งแล้วก็ หลักสิบหลักเลขวิ่งแล้วก็หลักหน่วยค่ะที่แม่น
อันนี้ก็แม่นอยู่นี่แต่ว่าแม่นล่าง สบาย <laughs> โอ้ยเต็มๆเลย43เนาะ แน่นอนแน่นอน มาตามต่อครับงวดนี้1 มีนาคมครับ
แต่ว่าฉบามักได้แนวทางที่เพิ่นว่าให้บนเป็นบนเนี่ย เพราะว่า มันซื้อง่ายแล้วก็ประหยัดต้นทุน ผิดคือผิดถือคือถือไปเลย
เอาล่างพ่อบ่ให้บ่ฉบา
บ่ต้องไปพะวง ฮะ
ล่างพ่อเราบ่ได้ให้บ่
บ่มีแต่บน แล้วก็ว่าสิถามให้ FC ว่าเพิ่นเฮ็ดล่างนำบ่ก็บ่ได้ถามจักเทื่อ
นั่น
ฉบาก็ว่าแต่สิถามเพิ่นก็บ่ได้ถามนะคะ บ่มี
อาจจะได้ก็ให้ฝากให้ฉบานะครับถามให้นะครับ FC
เดี๋ยวฉบาถามคุณพ่อเพิ่นมาให้เด้อว่าเพิ่นเฮ็ดล่างนำบ่
เพราะว่าเบิ่งเลขวิ่งแล้วแล้วก็ที่เพิ่นแยกหลักนี่มันมาเบิดเด้ฉบา ถือว่าโอเคอยู่ดิน่าติดตามอยู่ดิ
ค่ะเดี๋ยวจังได๋ฉบาสิตามเลขล่างมาให้หรือว่าเคยถามเพิ่นอยู่ดอก
เดี๋ยวบอกกับ FC ก่อนฉบา FC นะครับที่คอมเมนต์ขอชุด เต็มของพ่อเอเฮนะครับ คุณพ่อนัดเป็นมืออื่น
มื้ออื่นคือวันที่20
28บ่
27มื้อนี้26
บ่ไม่แม่นบ่
แม่น
ครับเป็นมืออื่นนะครับ เพราะว่าโทรไปแล้วพ่อก็เลยว่า พ่อยังเลี้ยงควายอยู่กลางโคกกลางป่าอยู่พ่อก็เลยว่าเอาเป็นมืออื่นใช้แอดวิไลว่าซั่น อาจจะได้ก็รอนะครับ เดี๋ยวมืออื่นไปติดตามให้นะครับ FC แนวทางของชุดเต็มของคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ FC กับคอมเมนต์ขอกันมาหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามให้ คือแอดวิไลบอกนะครับ อยากให้ไปติดตามสำนักใดก็คอมเมนต์มา เอาที่สามารถที่สิไปได้นะครับ เข้าใจตามนั้น มือนี้ตอนนี้แล้วหรือไม่ใช่ว่า
แล้วแล้วค่ะ
เตรียมแคปหน้าจอเลยครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนพรม
เดี๋ยวฉบาเติมแต่งสีให้มันก่อนนะคะ จะได้สวย นะคะ เดี๋ยววันสิโทรหาคุณพ่อเซียนสีเทพเขาได้ชุดล่างไปแล้วเนาะหรือชุดบน
ลัง ไม่ลังหรือบนนี่แล้วมันหลายสำนักหลาย FC
ลืมแล้วดิ นะคะ ถ้า FC ยังบ่ทันได้สำนักใดก็แจ้งกันนำแหน่เด้อเพราะว่ามันหลายสำนักแล้ว
หลายอีหลีครับนี่ครับ FC เบิ่งดู ปึกหนึ่งน้ำฉบานะครับ ปึกหนึ่งน้ำมันนี่ครับ
ค่ะเป็นข้อมูลในแต่ละงวดเด้อค่ะ
บ่แม่นหน่อยนะครับ
FC บ่แม่นว่า
เก็บไว้
ต้องเก็บไว้ไปเป็นหลักฐานเฮ็ดคลิปในงวดถัดไปพร้อมนะคะ
พวกเรา นี่แหละครับคือการทำงานนะครับเบื้องหลังอีหลีนี่บ่หน่อยปึก บานนี้บางเที่ยบางที่ที่แอดวิไลว่าให้คอมเมนต์มาหาลางเที่ยลงไปตั้งแต่ต่องวดจังซี่
ต่องวด FC บ่เห็นก็มีแต่ว่าบางครั้งนี่แอดก็ลืมลง บ่ได้มาเบิ่งช่วงได้ลงช้าก็มีคือกัน
แม่น
ที่จริงเพิ่นส่งมาให้แล้วแต่ว่ามันหลายสำนัก โชว์ขึ้นยกขึ้นอีกนิดหน่อย
ช่วงนี้เซียนใหม่เพิ่นแฮ่งจะแจ้งเกิดหลายเนาะสบายเนาะ
แม่นค่ะเซียนใหม่มาหลายๆนะคะซึ่งตอนนี้นะชบาอุบไว้อยู่ประมาณ
ติดต่อมาหลาย
3-4 สำนัก ยังบ่ทันละว่าสิเปิดโตเพิ่นให้ชบา
เบิ่งแนวทางเพิ่น
อุบเบิ่งแนวทางเพิ่นก่อนถ้ามันดีแนวทางเพิ่นเข้าดีเดินดีนะชบาสิเอามานำเสนอแน่นอน
ครับ
นะคะ บ่พลาด
บ่แม่นว่าเฮาสิเอามาลงโลดเนาะเฮาต้อง
ค่ะเพราะว่า
รอ
ชบานี่คัดกรองนะคะบ่แม่นว่าสิเอามาลงโหลดนะคะ ถ้าเขาบ่ดีเดินบ่ดีนะคะชบาจะ บ่ลงนะคะ
ครับแคปหน้าจอชัดเจนบ่สบาย
ลูกหลานก็เปิดประตูเขามากวนอยู่นะคะเพิ่นอากันอาบน้ำแล้วกันหาแป้งหานี่นะคะเนาะ ชัดเจน นะคะ ก็คือ เรื่อง ของสำหรับเซียนใหม่ๆเนาะฉบาก็อธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่ว่า บางคนเพิ่นก็ว่าแอดจะเบิ่งโดดหลายพอเอามาลงแล้วเดี๋ยวมันสิหลุดนะคะ ว่าไปนำข้อแห้งฉบากินน้ำก่อนค่ะเพราะว่ามันเจ็บคอ
บอก FC แคปหน้าจอก่อน
แคปโหลดให้เพิ่นแคปไปเลยบอกไปนำเพราะว่า มันสิได้บ่เสียเวลานะคะ FC เนาะ
สบายก็หอบขึ้นอีกแล้ว FC
บ่ไว้แน่ไอแล้วหอบก็สิขึ้น
เบิ่งให้ดีนะครับสำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ เบิ่งตัวเลขแนวทาง
หลายคนก็สิว่าแอดมินคือเว้าโดนแท้บ่ได้อยากเว้าโดนนะคะแอดมินก็เมื่อยเมื่อยเว้า แต่ว่ามันก็เป็น กฎของทาง YouTube เฮาต้องเฮ็ดได้จักนาทีจักนาทีเฮาสามารถที่ใส่โฆษณาได้ถ้าแอดมินเฮ็ดไปแล้วใส่โฆษณาบ่ได้บ่มีรายได้แอดมินก็สิบ่มีเงินซื้อสมุดปากกา มีน้ำมูกน้ำมันออกไปหาเฮ็ดคลิปให้ FC คือเก่านะคะต้องเข้าใจในจุดนี้นำนะคะ
เพิ่นเข้าใจอยู่ดอกฉบาพ่อเบิ่งแล้วผู้เข้าใจก็เข้าใจแต่ว่าผู้บ่เข้าใจนี่มันเฮาเว้าปานใดก็บ่เข้าใจ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
เว้าอยู่หั่นล่ะเมาน้ำลายบ่ว่าซั่น ไอ้คอมเมนต์หนึงนะครับ FC ขอบอกกับ FC เลยว่าทางแอดวิไลเมาน้ำลายพะนะ มีอยู่บ่อัน FC เมาน้ำลาย เขาเจ้าบ่แม่นบ่เข้าใจเขาเจ้าจะก่อกวนซื่อๆนี่ล่ะหาลางเที่ยก็ได้ว่า
ค่ะ แต่ว่ามันก็ผู้ที่เพิ่นเข้าใจเพิ่นคอมเมนต์ดีๆก็มีนะคะคือ แม่นค่ะบางคนเพิ่นก็ว่าบ่ต้องไปสนใจดอกแม่นค่ะเฮาก็บ่ได้สนใจแต่ว่าเฮาก็
อันนี้เขายกตัวอย่าง
เพื่อเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นมาอ่านมาเห็นจังซี้นะ
แม่น
ให้เพิ่นได้เข้าใจแนวผู้ที่มาใหม่นะคะ
ครับ
ที่ได้เข้าใจว่าทางช่องเฮาเฮ็ดงานนะคะมันก็เป็นการทำงานเป็นรายได้ของเฮานั่นล่ะนะคะเอาลงได้เลยคุณพ่อวิไล เพิ่นแคปไว้แล้วล่ะนะคะ มันกับเป็นงานเป็นรายได้นะคะ
ครับ
เป็นช่องทางการทำมาหากินนะคะถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาบ่ได้ นะคะบ่มีเงินสิมาเลี้ยงครอบครัวบ่มีเงินสิมาค่าสมุดปากกาค่าน้ำมันรถ
โอ้น้อง
เฮาก็จักสิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ
ผู้ผาบ่ได้ธรรมดา FC ตะค่าขนมนี่เกือบ200แต่ละมื้อน้องผู้ผา บ่แม่นเว้าแอดวิไลเว้าเอาเด้น้องผู้ผาเบิ่งหุ่นเพิ่นโลด
แม่นค่ะเบิ่งหุ่นเพิ่นโลดเพิ่นกินหลายนะคะกินถามเฮาบอกว่าอย่ากินหลายเพิ่นก็ว่า
ครับ
เพิ่นบ่อิ่มนะคะ
ก็เหลือตวนหลานนะครับ FC
คันบ่ให้กินก็เลือดโตนเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่อิ่ม
รถหยังมากก็มีแต่อยากเบิด เกือบมื้อละ200แต่น้องผู้ผากินนะครับอันนี้เว้าความจริงสู่กันฟังครับ
ค่ะ ก็นี่ล่ะเหตุผลที่แอดคือเป็นหยังคือได้เฮ็ดคลิปให้ฮอดเวลาที่
เหตุผล
YouTube เพิ่นกำหนดนะคะมันก็ได้เงินมาซื้อสมุดปากกาค่าน้ำมูกน้ำมันไปเฮ็ดคลิปนี่ล่ะนะคะ มันก็บ่แม่นว่ามันได้หลายเนาะ
โอ้ยบ่แล้ว นะครับ FC
<laughs> บ่ได้หลายเด้ค่ะเงิน YouTube ก็ได้
สำหรับเงินเดือนของแอดวิไลนี่ราคาขนมน้องผู้ผาก็บ่พอ
<laughs> อ่ะนะคะ
เพิ่นบ่ไปขอนำผู้อื่นเด้อ FC ขอแต่น้ำตากับยาย เพราะว่าเด็กน้อยนะครับ FC ผู้ใดก็เคยเลี้ยงหลานขอน้ำพ่อน้ำแม่เขาพ่อแม่เขาจมเขาว่า เอามาขอน้ำตากับยาย มีบ่มีก็ได้ให้นะครับ FC อันนี้เฮาก็เว้าเรื่องปฏิว่าเลี้ยงส่วนตัวให้ฟังกับบ่แม่นเฮาก็เว้าเปรียบเปรยกันไปผู้ใดก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาในระบบนี้นะครับสมัยใหม่เอาเงินเลี้ยงอีหลีครับสมัยนี้
แล้วFC เพิ่นรอเลขลับเฉพาะล่างเนาะ เดี๋ยวฉบามาตามให้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวติดตามให้นะคะแล้วก็ พ่อเอาอันนั้นพ่อสัมภาษณ์ไปแล้วของเจนาง3 ล้านเอามาโซ่ให้ FC เบิ่งนำแหน่เพราะว่าทางช่องคุณพ่อวิไลเป็นคนลงเด้อค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าดีอยู่เนาะ
แม่น
เลขเพิ่นงวดบางนึงก็เข้าเป็นเลขล่างบ่43บ่
แม่น
เลขความฝันเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นก็เข้าหาอยู่
เข้าแล้วคันอันกับคันไผตัดเลนก็เข้าแล้ว
ค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นเป็นเลขมีที่มาแม่นบ่พ่อ
แม่นมันเป็นเลขสูตรคำนวณเลขมีที่มาเข้าใจเลย
ค่ะเลขมีที่มาเดี๋ยวเอาให้เบิ่งนำ
เพิ่นว่าเป็นนักคำนวณแต่ว่าเพิ่นได้มาแบบ
ค่ะ
คือเพิ่นก็บ่บอก
ค่ะก็บ่บอกรู้แค่ว่ามีที่มาเด้อ FC เด้ออันนี้ฉบาฝากตอนทางช่องเฮา
ขอแต่ว่าเลขมีที่มานี่เด้ งวดนี้มาแล้วนี่
เอาโชว์อีกรอบหนึ่งทางช่องคุณพ่อวิไลได้ไปโดนละแต่ว่าช่องฉบาบ่ได้ติดตามเพิ่น
ครับ
นี่แหละค่ะเป็นหยังเหตุผลที่ฉบาบอกว่าให้ทุกคนติดตามไว้ทางช่องคุณพ่อวิไลให้โชค
ครับ
ช่องผู้ผาช่องฉบาเพราะว่าเฮากระจายคลิปลง
แม่น
แต่ละเซียนบ่คือกันนะคะ เพราะว่า มันเป็นเหตุผลที่ว่าเฮาได้เซียนมาหลายแล้วแต่ละเซียนเพิ่นเก่งเพิ่นแม่น
แม่น
เฮาก็เลยต้องได้กระจายคลิปลงในแต่ละช่องเพื่อบ่ให้แนวทางมันซ้ำกันพร้อม
บางเซียนเพิ่นก็เว้าแบบว่าเอาง่ายๆก็คือ เพิ่นก็ติดต่อมาทางฉบา
ค่ะ
บางเซียนเพิ่นก็ติดต่อมาทางแอดวิไลเอาง่ายๆนะครับ
ค่ะบอกง่ายๆนะคะ มันก็เลยมีหลายสาย
แม่น
นะคะ อ่ะแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ
ครับแนวทางของเจนาง3
นะคะ
ล้านครับ
1กับ6เลขวิ่งต้องมาแน่นอนนะคะ เป็นเลขมีที่มานะคะ
แล้วบาดนี้สายด่วน ให้รอสวันหวยออก
ค่ะ อันซ้ายนั่นกับแม่นด้วยกันเด้เนาะของเพิ่นเนาะ
ตัวนั่นล่ะตัวสำคัญ
ติดตามได้ทางช่องคุณพ่อวิไลให้โชคด้วยค่ะเด้อนะคะของเจ๊นาง3
ครับ
ล้านนะคะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้นะคะ โอ้มือนี้ถือว่ายาว
บอก
เพราะว่าเฮากะของเจ้าบ่านี่16นาทีของคุณพ่อวิไลนี่14นาทีตอนนี้เพราะว่า
ครับ
โดนแล้วเนาะเฮาบ่ได้มาคุยทักทายกันโดน
ครับ
นะคะอ่ะยาวเนี่ยคลิปนี้
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
สุขๆหมานๆครับสวัสดีครับ